คิตตี้
คิตตี้จัง
คิตตี้จังเหรอ
ทานข้าวเช้ายัง
กำลัง
อ๋อกำลังจะทานเอามา Happy Birthday ล่วงหน้า
เหรอแล้ววันเกิดก็ไม่ได้แล้วสิ วันจริงก็ต้องได้อีกนะ
นี่สวยไหม พี่อู๋กับน้องเล็ก
โอ้โห
ร่วมกัน ตัวแทนคุณแม่นะ สวยไหมชอบไหม
ชอบค่ะ ชอบตั้งแต่ที่นึกถึงแล้วอ่ะ
ไปงาน <laughs> ไปงานศูนย์เศรษฐกิจมา
นึกถึงก็ถูก นึกถึงก็ปลื้มใจแล้วค่ะ
จ้า
เดี๋ยวจะตัดให้สวยเลยนะคะ
ดีใจที่ชอบจ้า
ขอบคุณมากค่ะพี่อู๊ดขอบคุณมากค่ะ
จ้า จ้า ไปแล้วค่ะ
ไปแล้วเหรอ
จ้า
ไปไหนอะ
เอามาให้เอามาให้
ไปกินข้าวเหรอหรือไปไหน
จ้าเดี๋ยวไปกินข้าว
โอเคงั้นก็ต้องรีบไปนะคะ
จ้าสวัสดีจ้า
อันนี้ทำน้ำหนักได้1 โลแล้วใช่ไหม
เพิ่มขึ้นแล้ว
โอเคโอ้โหรองเท้าน่ารักใช่
จ้า
รองเท้า
ไปแล้วนะคะ
ค่ะพี่อู๊ดขอบคุณมากนะคะ
โอ้ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ น่ารัก น่ารักตั้งแต่นึกถึงแล้ว